ถ้าเราอยากได้เลนส์ที่บางเนี่ยนอกจากเราเลือกเลนส์ย่อบาง เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ หมออุ๊ยนะคะ วันนี้หมอจะพามาทำความรู้จักว่าถ้าเราอยากได้เลนส์ที่บางเนี่ยนอกจากเราเลือกเลนส์ย่อบาง หรือการเพิ่ม index เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นหมอจะพามาทำความรู้จักชนิดของเลนส์นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันตามความโค้งค่ะ ชนิดแรกเรียกว่า spheric lens นะคะ หรือว่าเลนส์โค้งนะคะ เลนส์ชนิดนี้จะมีความโค้งเท่าๆกันนะคะ ทั่วทั้งเลนส์เลย ถ้าเปรียบเหมือนกับลูกฟุตบอลค่ะ ที่มีรัศมีความโค้งเท่ากันทุกจุด เมื่อเวลาแสงเข้าผ่านตัวเลนส์นะคะ แสงที่เข้าบริเวณขอบเลนส์เนี่ยจะมีการหักเหหรือกระเจิงออกไปนะคะ เมื่อคนไข้มองผ่านขอบของเลนส์เนี่ยจะทำให้เกิดความบิดเบือนหรือความไม่คมชัดค่ะ เรียกว่า spherical aberration นะคะ หรือในบางรายที่ขับรถกลางคืนนะคะ อาจจะเห็นเป็นลักษณะของแสงฟุ้งกระจายนะคะ glare หรือ halo ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มุมมองหรือลานสายตาสนามภาพเนี่ยก็จะได้มุมมองที่จำกัดนะคะ และเลนส์ที่ได้เนี่ยจะมีความหนามากกว่าปกติ หรือผู้สวมใส่ที่มีสายตาสั้นมากๆนะคะ อาจจะมองเห็นตาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าปกติได้นะคะทำให้ดูไม่สวยงามเป็นธรรมชาติค่ะ ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีการคิดค้นเลนส์ชนิดใหม่ขึ้นมานะคะ หรืออย่างที่ 2 เรียกว่า aspheric lens หรือเลนส์แบนด้านเดียวค่ะ ซึ่งเลนส์ชนิดนี้เนี่ยจะให้ความบาง แบน และเบามากกว่า นอกจากนี้ยังให้สนามภาพที่มากกว่าเดิมค่ะ และยังจะช่วยเพิ่มมุมมองการมองเห็นโดยเฉพาะในผู้ที่มีสายตาสั้นและยาวได้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ และเลนส์ชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดที่ 3 Double Aspheric Lens หรือเลนส์แบน2ด้านค่ะ เลนส์ชนิดนี้เนี่ยจะมีการขัดเลนส์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเลนส์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเพิ่มคุณภาพการมองเห็นได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะผู้ที่มีค่าสายตาเอียงในแกนองศายากๆด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเทียบความบางกับเลนส์กลุ่มแรกนะคะ จะได้ความบางมากกว่าถึง 16% และความเบามากกว่าถึง 11% ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยสนามภาพก็จะได้มากถึง 77% ด้วยค่ะ ในกลุ่มผู้ที่ใช้งานคอนแทคเลนส์เป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จกับการใช้แว่น หมอแนะนำให้ใช้เลนส์กลุ่มที่เป็น Double Aspheric Lens ค่ะ เพราะว่าจะได้มุมมองการมองเห็นเนี่ยใกล้เคียงกับการใช้งานคอนแทคเลนส์มากที่สุดค่ะ ในปัจจุบันนะคะหมอพบว่าเด็กๆเนี่ยมีสายตาสั้นเพิ่มเร็วมากกว่าปกตินะคะ การหันมาใช้เลนส์ในกลุ่ม aspheric หรือ Double Aspheric Lens เนี่ยค่ะก็มีรายงานออกมาว่าจะช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กได้มากกว่าค่ะ เนื่องจากลดการกระเจิงของแสงที่บริเวณขอบเลนส์จึงไม่กระตุ้นให้กระบอกตาของเด็กยาวขึ้นค่ะทำให้สายตาสั้นเพิ่มขึ้นน้อยลงค่ะ และท้ายสุดค่ะหมอจะมาเปรียบเทียบเลนส์3ชนิดที่หมอกล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ ในแง่มุมต่างๆค่ะ วันนี้หมอก็เตรียมเลนส์มาแล้วค่ะ เป็นเลนส์ค่าสายตาสั้น 600 นะคะ ที่ย่อบาง 1.6 นะคะ แล้วไปดูกันค่ะ ว่าในแง่มุมของเรื่องมุมมองหรือว่าลานสายตาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และหมอลองตัดเลนส์นะคะ เพื่อเข้ากับกรอบแว่นตาจริงนะคะ ให้ดูจะเห็นว่าสิ่งที่มีความแตกต่างกันเลยก็คือความหนาบางของเลนส์ค่ะ จะเห็นว่าเลนส์ของฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเลนส์ double aspheric ค่ะ จะให้ความบางที่มากกว่าฝั่งนี้ที่เป็น spheric lens ค่ะ ที่ค่าสายตาเท่ากันค่ะ คือสั้น 600 แล้วก็ย่อบาง 1.6 ค่ะ จะเห็นแล้วนะคะว่าจริงๆ การที่อยากได้เลนส์บางสักตัวเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ index หรือเลนส์ย่อบางอย่างเดียวนะคะ แต่ชนิดของเลนส์ก็มีผลเช่นกันค่ะ จะเห็นว่าเลนส์กลุ่มที่เป็น Double Aspheric นะคะ จะได้ในแง่ของความสวยงาม มุมมองการมองเห็นหรือลานสายตาที่มากกว่าเดิมนะคะ และความคมชัดนะคะ และข้อที่ 3 จะได้ความแบน ความบาง แล้วก็เบาเหนือกว่าค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาเลนส์บางกันอยู่นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ